กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing และมิกกี้เสกรถสวยนะครับ มากับรถหนึ่งคันที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้ว วันนี้เป็นคิวของรถ Isuzu mu-X ปีใหม่ล่าสุดเลยนะครับ และสีนี้เป็นสีธงด้วยนะครับ เคลือบแก้วหนึ่ง step Mega Ceramic Pro นะครับ คันนี้ลูกค้าเคลือบกับเราเป็นคันที่ สี่ แล้วนะครับ ขอบคุณเฮียเอกมากๆครับสำหรับคันนี้นะฮะโปรแกรมในการทำนั้นเริ่มจากการเตรียมผิวไม่เยอะนะครับ ส่วนคันนี้มีของแต่งมาด้วย เราเคลือบของแต่งให้ด้วย เช่นล้อแม็กนะครับ แล้วก็ในส่วนของนี่ครับสเกิร์ตหน้าหลังเลย สีทำมาค่อนข้างใกล้เคียงเลยนะ แล้วเวลาทำเห็นไหมฮะ เคลือบแล้วมันก็จะสวยงามใกล้เคียงกันมากๆ พามาดูกันรอบๆคันนะครับสำหรับความสวยงามนะฮะ สีนี้นะครับจะบอกว่าเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาหรือว่าช่วงเช้าจะบอกว่าสีโคตรสวยนะฮะ คันนี้สวยจริงๆนะ เราพามาดูกันในห้องผมเลยเปิดไฟสีเหลืองเพื่ออยากให้หลายๆคนได้เห็นนะฮะว่า สวิลในการหลังจากที่ทำงานแล้วเนี่ยมันจะไม่มีเกิดขึ้นเลยนะ เพราะว่าเราเตรียมผิวกันค่อนข้างยิ่งยวด ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงหรือว่าจะเป็นรถที่ใช้งานมาแล้วสักพักเนี่ยทุกคันจะต้องผ่านการเตรียมผิว อย่างยิ่งยวดทุกคันนะครับ เพื่อให้ออกมาได้อย่างสวยงามได้ดีที่สุด และคันนี้นะครับหลังจากที่ทำการเคลือบแก้วไปแล้วนะทั้งหมด สอง รอบนะครับ คันนี้นอกจากสีจะมีความสวยงามแล้ว ตัวสีจะมีความแข็งแรงในระดับโมเลกุลด้วยเช่นกัน เพราะว่าน้ำยาเคลือบแก้วเมกาเซรามิกเนี่ยนะครับชื่อก็บอกอยู่เป็นเซรามิก จะไปทำปฏิกิริยากับสีทำให้สีมีความแข็งในระดับโมเลกุลด้วยนะฮะ อันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่หลาย ๆ คนนะครับเข้าใจในคำว่าเคลือบแก้วเซรามิกนะครับ ซึ่งที่จริงมันคือคำเดียวกันนั่นเอง แต่ว่ามันโครงสร้างเซรามิกนั้นในสมัยนี้ที่มาใช้กันนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีที่ตามสมัยนะครับที่ทุกที่ทุกๆที่จะต้องมีนะครับ แล้วก็คันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยที่ให้การรับชมรับฟังครับ จากต้นจนจบเทปนะครับ เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในท้องตลาดนะครับสำหรับ Isuzu mu-X ยิ่งคันนี้เป็นสีธงด้วยนี่ยิ่งสวยสดงดงามมากๆเลย ถ้ามีโอกาสนะครับ คลิปหน้าจะให้ดูกลางแดดกลางแดดกลางแดดด้วยนะครับ ก็พามาดูกันนะครับ วันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ